ค่ะสวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะรัตดาจะพามาเยี่ยมชมเสด็จ เยี่ยมชมเสด็จพ่อรัชกาลที่ห้าที่อยู่เมืองเบวิก เบวิกประเทศนอร์เวย์นะคะเพื่อมารอท่านทูตนะคะท่านทูตท่านจะมาลาเสด็จพ่อเพื่อไปปฏิบัติงานที่ประเทศชิลีนะคะเพราะท่านอยู่นอร์เวย์มาหลายปีแล้วนะคะ ท่านอยู่นอร์เวย์กี่ปีคะคุณป้า
สี่ปีสี่เดือน
อ๋อสี่ปีนะคะคือท่านอยู่นอร์เวย์เรามาสี่ปีแล้วนะคะก็สี่ปีกว่าค่ะก็ถึง ค่ะก็ถึงวาระที่ท่านจะต้องย้ายไปประเทศอื่นนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามารอรับท่านนะคะ เดี๋ยวเราจะชมเสด็จพ่อไปก่อนนะคะจะให้ชมเสด็จพ่อไปก่อนนะคะ โอเคขอบคุณค่ะ เออที่ต่อเลยนี่นะคะเสด็จพ่อรัชกาลที่ห้านะคะ ท่านอยู่ ประดิษฐานอยู่ที่เมืองเบรวิกนะคะเมืองเบรวิกประเทศนอร์เวย์นะคะ ท่านจะตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่ริมน้ำอยู่ตรงนี้นะคะ ริมน้ำประเทศนอร์เวย์ตรงนี้เดี๋ยวเราจะดูตรงนี้นิดนึงนะคะ นี่ค่ะ คิงจุฬาลงกรณ์นะคะ ของสยามอัพสยามนะคะท่านจะมาเยี่ยมที่นี่ก็คือ besøk ที่เบวิกที่นี่ก็คือในปีคศหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดนะคะ หรือพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบนะคะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวแห่งราชอาณาจักรอาณาจักรสยามนะคะ หรือรศร้อยหนึ่งสองหกนะคะพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบนะคะ นี่ดอกไม้กำลังจะแตกออกมานะคะเพราะว่าเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิเห็นไหมคะเนี่ยจะผลิออกมาอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะเสด็จพ่อเรา ใบไม้ผลินะคะเห็นใบไม้ผลิไหมคะ จะผลิออกมาเนี่ยค่ะดอกไม้ผลิค่ะดอกไม้ผลิค่ะ แตกยอดออกมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณป้าสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะทุกคนค่ะสวัสดีนะคะนี่มารอรับนะคะมารอรับท่านทูตนะคะซึ่งจะมาถึงไวๆนี้ค่ะ สวัสดีค่ะนี่คนคนนี้ใจดีทำความสะอาดเพื่อนเรา นี่นะดูวิวนะคะเราจะชมวิวไปก่อนนะคะวิวสวยงามนะคะเบวิกนะคะ Brevik Norway นะคะเป็นเมืองท่าเรือนะคะเมืองท่าเรือน้ำลึกนะคะ ซึ่งมีเรือขนส่งสินค้ามีเรืออะไรมากมายก็จอดอยู่ในท่านี้นะคะอันนั้นเป็นฝั่งโน้นเป็นบ้านเรือนของชาวบ้านที่อยู่ที่นี่นะคะ ดูค่ะบ้านอยู่บนภูเขานะคะ บ้านอยู่บนภูเขานะคะ เบรวิกค่ะสวยงามค่ะ ดูค่ะสะพาน สะพานข้ามไปฝั่งโน้นนะคะสะพานเบรวิกข้ามไปฝั่งโน้นค่ะ เห็นไหมคะ วิวสวยนะคะ เบวิก เป็นเมืองท่าเรือที่สวยงามนะคะ ฝั่งโน้นเป็นเกาะซันเดยะที่เราเคยพาไปดูแล้วค่ะ ในคลิปเก่าๆนะคะ
นี่ค่ะ ใบไม้แตกออกมาจะเป็นสีเหลืองนะคะ สวยงามค่ะ
นี่ค่ะ พวกมารอรับกัน ก็มีพี่บุญสมเราแล้วก็ป้าสุสานนะคะ เสด็จพ่อเราจะตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่ตรงนี้นะคะ ในทุกๆปีของเดือนกรกฎาคมนะคะ ที่นี่ที่เมืองเบวิกนี่ก็จะได้ทำได้มีจัดงานน้อมรำลึกถึงพระองค์ท่านนะคะ น้อมรำลึกถึงพระองค์ท่านทุกปี คนไทยที่อยู่ที่นี่นะคะ ก็จะร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ แต่งชุดไทยสวยๆนะคะ มาร่วมเดินขบวนจากข้างบนลงมาที่ท่านตรงนี้นะคะ ลงมาที่พระบรมที่ท่านเสด็จอยู่ที่ท่าน
มีคลิปเก่าให้ชมนะคะ
อยู่ตั้งอยู่ตรงนี้นะคะ ริมน้ำนี่ค่ะ จะเป็นขบวนขบวนรำขบวนนางรำสวยๆนะคะ มากันนะคะ ซึ่งเดินมาจากตรงโน้นค่ะ เดินมาจากฝั่งโน้นนะคะ ทุกปีนะคะ ในเดือนกรกฎาคมคือเดือนกรกฎาคมเป็นเดือนที่ท่าน
นี่ค่ะ ดอกใบไม้นะคะไม่ใช่ดอกนะคะ ใบไม้เป็นสีเหลืองค่ะ
เป็นเดือนที่ท่านเสด็จมาที่นี่นะคะ เพราะพระองค์ท่านเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมนะคะ ฉลาดหลักแหลมในการที่จะในการฉลาดหลักแหลมนะคะ ในการที่จะมาที่นี่ เพื่อมองเล็งเห็นว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่อ่า
เมืองท่าที่น่าอยู่มากนะคะ
เมืองที่อ่า เมืองที่สวยงามนะคะ เมืองที่สวยงาม แล้วทีนี้ท่านก็เลยท่านเสด็จมาโดยเรือยอชต์นะคะ กับพวกนะคะ ดูค่ะดอกไม้สวยงามมากนะคะ
ขอโทษค่ะ ใบไม้ค่ะ
สีเหลืองค่ะ เป็นฤดูใบไม้ผลิเลยนะคะเนี่ยฤดูใบไม้ผลิของแท้เลยเห็นไหมคะ ว่าสวยขนาดไหน มันไม่ใช่มีแต่สีเหลืองสีเดียวนะคะ มีหลายสีนะคะ ดอกไม้ จะมีสีเหลืองแล้วก็สีม่วง สีชมพูมีหลายสีเลยค่ะ อันนี้สีเหลืองค่ะ ดอกอะไรไม่ทราบชื่อนะคะ แต่สวยงามนะคะ ดอกไม้สวยแล้วก็วิวสวยนะคะ เมืองเบวิกนู่นค่ะ เห็นวิวไหมคะ วิวสวยงามนะคะ เป็นวิวสวยมาก เมืองเบวิกนะคะ นั่นเป็นโบสถ์นะคะนะโบสถ์ที่มองเห็นอยู่ข้างบนนั้นเป็นโบสถ์ เมืองเบวิกนี่เป็นเมืองที่เมืองท่องเที่ยวเมืองนักท่องเที่ยวนะคะ นักท่องเที่ยวจะมามากในช่วงซัมเมอร์นะคะ อันนี้เป็นท่าเรือที่เราเคยถ่ายให้ดูไปแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นท่าเรือข้ามฟากไปฝั่งซันเดยะนะคะ ที่เป็นเรือไฟฟ้านะคะ ดูค่ะ บ้านเรือนฝั่งนี้จะสวยงามมากนะคะ
ย้อนเข้าไปดูได้นะคะ เกาะซันเดยะสวยงามมากค่ะ
ดูค่ะ วิวสวยงามมากนะคะ วิวบ้านเรือนฝั่งโน้นที่อยู่บนภูเขานะคะ สวยงามมากนะคะ สวยงามมากค่ะ สวยงามมากนะคะ Brevik Norway ค่ะ บ้านจะเป็นชั้นๆชั้นๆขึ้นไปเห็นไหมคะ เหมือนกับขั้นบันไดเลยนะคะ บ้านสวยนะคะ นี่ค่ะ ใบไม้จะผลิออกมาอย่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ใบไม้ผลิ ฤดูใบไม้ผลิก็จะผลิออกมาอย่างนี้เลยจริงๆค่ะ ฤดูใบไม้ผลินะคะ ท้องฟ้าสวยงามค่ะ เบรวิกนะคะ
นี่ค่ะ พอใบไม้แตกออกมาปุ๊บนะคะ ก็จะเป็นสีเหลืองอย่างนี้นะคะ ใบไม้นะคะเนี่ยไม่ใช่ดอกไม้นะคะ ใบไม้ พอฤดูใบไม้ผลิเขาก็จะแตกแล้วก็ผลิออกมาเป็นสีเหลืองอย่างนี้ค่ะ มีหลายสีนะคะ มีสีม่วง สีแดงด้วยนะคะ
นี่เป็นเรือนะคะ เรือนำร่องลากสินค้านะคะ ถ้าสมมติว่ามีเรือใหญ่เรือขนสินค้าอะไรมานี่นะคะ ก็จะเข้ามานี่นะคะ เบรวิกนะคะ แล้วเรือนี้ก็จะเป็นตัวเรือเรือนำร่องลากสินค้ามานะคะ ลากเรือสินค้าอีกทีหนึ่งค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เรือลำใหญ่มากนะคะ เป็นเรือนำร่องลากสินค้านะคะ เหมือนกับว่าเป็นพานำร่องเป็น เป็นทางน้ำอย่างนี้ค่ะ พานำร่องลากสินค้าเข้ามาให้ที่เข้าสู่ฝั่งนะคะ เรือลำใหญ่มากนะคะ เห็นไหมคะเนี่ย เรือลำใหญ่นะคะ ใหญ่มากค่ะ เรือนำร่องข้างบนจะเป็นเหมือนกับมีเรดาร์นำทางอะไรลักษณะนี้นะคะ เห็นไหมคะลำใหญ่มากนะคะ ตรงนี้บริเวณบริเวณนี้นะคะนี่ค่ะนี่ค่ะบริเวณนี้เลาะน้ำตรงนี้ช่วงซัมเมอร์นะคะซัมเมอร์จะมี คนไทยมาตกปลาที่นี่เยอะมากนะคะ คนไทยจะมาที่นี่เนี่ยตามแนวนี้นะคะ แล้วได้ปลาเยอะๆกันเลยนะคะ เพราะปลาจะมาช่วงซัมเมอร์นะคะ เห็นไหมคะ ตรงเนี้ยบริเวณนี้เป็นที่ตกปลาของคนไทยเลยค่ะ เราก็เคยมาหาครั้งหนึ่งแต่เราหาไม่เก่งนะคะ ก็ได้แค่ตัวสองตัวเท่านั้นเองค่ะ ต้นวิวสวยฝั่งโน้นนะคะ วิวสวยฝั่งโน้นนะคะ วิวสวยฝั่งโน้นเลยค่ะ วิวสวยริมน้ำนะคะ เมือง Brevik ประเทศนอร์เวย์นะคะ เรือใหญ่ค่ะ เรือนำล่อง วิวสวยนะคะ เบวิก เบวิกเป็นเมืองท่าเรือนะคะ ฝั่งโน้นที่มองเห็นอยู่นะคะ เป็นเกาะซันเดยะนะคะ เกาะซันเดยะ ซึ่งมีลูกค้าเราอยู่สองลำ ยังไม่ได้ไปทำให้เลยค่ะ ลูกค้าเราอยู่ฝั่งโน้นนะคะ ไปถ่ายรูปแล้วแต่ยังไม่ได้ไปลองนะคะ เพราะยังเย็บไม่เสร็จค่ะ พวกมารอนะคะ พวกมารอ มารอต้อนรับนะคะ ก็จะเห็น มีน้ำใจกันทุกคนนะคะ นี่ค่ะ มารอท่านทูตค่ะ เสด็จพ่อนะคะ ลูกหลานมาขอบคุณนะคะ ลูกหลานมาขอบคุณนะคะ เสด็จพ่อรัชกาลที่ห้าค่ะ ดูแลลูกหลานนะคะ ลูกหลานทุกคนนับถือค่ะ คนไทยอยู่ที่นี่นับถือหมดนะคะ นับถือมากทุกคนนะคะ นี่รอท่านทูตกันนะคะ นะคะ รอท่านทูตนะคะ คนไทยที่นี่นับถือท่านนะคะ นับถือทุกท่าน ทุกคนที่นี่นะคะ ท่านเป็นที่ยึดเหนี่ยวของคนไทยที่นี่ค่ะ เสด็จพ่อรัชกาลที่ห้านะคะ
ปกป้องคุ้มครองลูกหลาน เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะคะ ให้ทุกคนรวยๆนะคะ เสด็จพ่อ
นี่ค่ะ ทุกคนนับถือนะคะ เสด็จพ่อ ปกป้องคุ้มครองลูกหลานนะคะ ให้รวยๆทุกคนนะคะ อากาศเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ ตอนเช้า หญ้าเป็นน้ำแข็งอ่ะ ตอนนี้ดีขึ้นแล้วมีแดดนะคะ สาธุนะคะ ลูกหลานมาไหว้นะคะ เสด็จพ่อ สาธุค่ะ นี่ค่ะ คนสวยเราแต่งชุดไทย แต่งชุดไทยมารับท่านทูตนะคะ และนี่ก็เป็นอะไร เป็นน้าเป็นน้าสายสมรนะคะ คนนี้
แล้วเราจะไปย้อนท่าน
คนนี้ นี่ก็เห็นไหมสาวสวยเราก็เข้าหุ่นดีค่ะ แต่งอะไรก็สวยค่ะ
เอาสักหน่อยก็ดี
นี่ค่ะ ถ่ายรูปกับเสด็จพ่อรัชกาลที่ห้านะคะ
แก้วมาอีกนิดนึง โอมาอีกนิดนึง อ่า
เรือมาจากเกาะนะคะนู่นเรือมาจากเกาะซันเดยะ เห็นเรือไหมคะ เรือมาจากเกาะซันเดยะนะคะ ไอ้ หมาน้อย อุ้ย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  นี่ค่ะ เรือมาจากเกาะนะคะ เริ่มมีคนออกเรือแล้วนะคะ เพราะว่า summer ใกล้จะมาแล้วนะคะ เห็นเรือไหมคะ นอร์เวย์นี่มีเรือเป็นล้านลำนะคะ ทั่วนอร์เวย์ เรือเยอะมากนะคะ อันนี้ก็ อาร์ จี วี นะคะ สมัยหนึ่งที่เราทำงานใหม่ๆ ก็ขับแบบนี้นะคะ ขับไปตื่นตีห้าแล้วก็ขับไปทำงานตอนตีห้านะคะ ไปทำตั้งแต่ตีห้านะคะ แล้วก็หิมะก็ตกไปขับไปนะคะ ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ เห็นไหมรถคันนี้คันใหญ่มาก นี่เก่งนะคะ ขับเก่งนะคะ <laughs> กิโล ใช่ นี่ก็ขับเหมือนกันสมัยหนึ่งขับตั้งแต่ตีห้าค่ะ โอเคค่ะ นี่ค่ะ อาร์ เจ วี คันใหญ่เห็นไหมคะ คันใหญ่กว่าของเราอีก โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ยลืมปิด ท่านทูตมาถึงแล้วนะคะ รถสองคันนะคะ สวัสดีค่ะ ท่านทูตคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน นักเรียนมารอแล้วค่ะ สวัสดีท่านทูตเรามาแล้วนะคะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เห็นไหมคะท่านทูตเรามาแล้วนะคะ ท่านทูตวิมลพัชระ รักษาเกียรตินะคะเห็นไหมคะ
ท่านอยู่ครบวาระนะคะ ท่านจะย้ายไปประเทศชิลี
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
ท่านก็เลยมาลาเสด็จพ่อนะคะ
ทำไม่เป็นได้ค่ะ
สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ เห็นไหมคะเจ้าหน้าที่ สวัสดีค่ะ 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 อุ้ยน่ารักด้วยค่ะ มีน้องหมามาด้วยค่ะ น่ารักมากนะคะ สองตัวเลยค่ะ น่ารักจังเลยอ่ะ ค่ะ เออ เออเออเออต้องไปดูเอานะนี่ค่ะท่านทูตวิมลพัชรรักษาเกียรตินะคะ ท่านมาจากออสโลนะคะ ท่านทูตไทยประจำ กรุงออสโลนะคะ
ไปท่าเรือเหรอคะ
ท่านทูตไทยประจำ กรุงออสโลแต่ท่านจะย้ายไปที่ประเทศชิลีนะคะท่านก็เลยมาขอลาเสด็จพ่อ ท่านนะคะ
ที่ใหม่ไงต้องสำรวจ
ท่านมาลาเป็นการส่วนตัวนะคะ
ต้องสำรวจก่อน ไปสำรวจก่อน
ท่านอยู่ที่นี่มาสี่ปีกว่าแล้วค่ะครบวาระจะต้องไปที่อื่นนะคะ ไปที่ชิลีนะคะ
ทุกคนนับถือด้วยใจนะคะ แต่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
รุ่นหลัง รุ่นเด็กอ่ะเขาจะได้รู้อ่ะ มันน่าภูมิใจไหมเดินมาตรงนี้อ๋อมีนี่ด้วยเหรอในขั้วโลกเหนือใช่ไหมคะเรามาไกลขนาดนี้จากโอ้ยแม่มากี่ปีกี่สิบปีแล้ว
ท่านกล่าวถึงเสด็จพ่อนะคะ
สี่สิบปีค่ะ
กี่สิบปีนะตอนนี้ generation ไหนละลูกหลานของเรานะก็ก็อยากให้มาแล้วช่วยกันบำรุงรักษา สถานทูตจัด จิตอาสานะตอนที่เรามาทำนะก็ทำต่อเนื่องได้นะคะที่นี่เป็นที่ที่ดีงามนะเอ็งจำได้เลยตอนบวงสรวงเนี่ย เป็นเป็นเออดอก cherry blossom นะ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วพอเราเราบวงสรวงเสร็จ
เดี๋ยวก็จะบาน
อ่า ก็
ร่วง
ร่วงลงมา
ดอกไม้มัน
เริ่ม
เหมือนกับ
ร่วง
มาหมดแล้วเดี๋ยวก็
เหมือนกับเทวดาท่าน
ค่ะ
เหมือนเหมือนเหมือนเอ๊ะโปรยดอกไม้วันนั้นน่ะขนลุกเลยอ่ะวันนั้นมหัศจรรย์นะแม่นะ
วันนั้นน่ะเหมือน ใช่วันนั้นน่ะวันนั้นน่ะมหัศจรรย์จริงๆเลย เออ Amazing จริงๆอ่ะเมื่อกี้
Amazing นะคะแล้วก็ก็ก็รักษาความ
เล่าถึงเสด็จพ่อค่ะ
Amazing นี้ไว้เพราะว่า สำหรับเอ็มมันก็ไม่ใช่แบบเรื่องเอ่ออะไรอะ Amazing แต่ว่ามันไม่ใช่เป็นอภินิหารอะไรนะคะคือเราเราเรา
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ทำนั่นแหละ
หาเชือกนอนไม่เจอ
เอ่อเราทำเหตุดีผลต้องดี
น่ะสิ่งดีก็โปรยไปวันนั้นน่ะเหมือนท่านให้พรจริงๆนะ
แค่นั้นเอง นะคะ เอ่อ ฮะ
วันนั้นน่ะ
วันนั้นอ่ะ เนี่ยยืนตรงเนี้ยนะคะถ่ายรูปสุดท้ายเนี่ยลง
ลมแรงนะโอ้โห มาเป็น
ทุกต้นมาเราใส่ดอกไม้หลวงพ่อ
เหมือนท่านรับรู้อะว่าท่านพูดทำสำเร็จแล้วอย่างเงี้ย
เห็นไหมคะเล่าถึงปาฏิหาริย์ของเสด็จพ่อนะคะ
วันนั้นวันนั้นเริ่มบวงสรวงที่จะ บูรณะ อ่าเราเอาวันนั้นนะเนาะ
คืออธิษใช่อธิษฐานขอให้สำเร็จจากทางกรมศิลป์
อธิษฐาน
ท่าน
อ่
มาก่อน
ทูตค่ะ
า
เนี่ยก็ได้รับอนุญาตอะไรทุกอย่าง
แล้วก็วันที่นี่มา แล้วก็แต่ว่าไม่ได้เล่าให้แม่ฟังมากนะว่าโครงการซ่อมอะไรถึงไหน
เล่าถึงท่านเล่าถึง
แต่อยู่ๆแม่เขาก็บอกว่า
ปาฏิหาริย์ของเสด็จพ่อนะคะ
เอ๊ะจะสร้าง รัชกาลที่ห้าเหรอเอ๊ะก็เราแม่รู้ได้ไงเพราะเราก็ไม่ได้คุยเรื่องนี้เยอะเอ๊ะบอกแม่เห็น เอ๊ะก็เลยให้แม่ดูรูปเพราะว่า ใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ยแม่บอกใช่แล้วแม่ก็บอกว่าให้เอาหินที่หลุดเนี่ย
ใช่
มาอธิษฐาน
การปาฏิหาริย์
ให้แม่
เล่าถึงปาฏิหาริย์ของ
แล้ววันนั้นก็ได้ท
ใช่
เสด็จพ่อนะคะ
ำก็ยังมีคลิปนั้นนะที่เออธิษฐานโดยแม่เป็นคนเลือกหิน
ท่านอธิษฐาน
ใช่
คือหินที่หลุดนะคะ
อืม
อ่าแล้วก็ดีใจที่ ที่เราได้ทำสำเร็จแล้วก็นอกจากขอบคุณชุมชนไทยแล้วนะต้องขอบคุณอาร์ตนะคะมากๆนะอาร์ตเนี่ยเป็นคนที่
นี่ค่ะน้องอาร์ตอยู่นี่
ไม่ยอมปล่อยโครงการนี้เช่นกันนะคะแล้วก็
เขาก็เกาะติดสถานการณ์ตลอดเวลา
อาร์ตนะเกาะติดสถานการณ์นะไม่ว่ามันมันไม่ใช่ง่ายๆนะ มันไม่ใช่อยู่ๆแม่ไม่ออกมาเอากาวไปทา
ใช่
ไปดู
นี่ค่ะคนทำงานแทนท่าน
นะคะมีอะไรก็สื่อสารกันนะคะ
ช่วงนี้นะคะ ช่วงที่ท่านย้ายไปนะคะ
คนที่ดูแล
คนที่ดูแลแทนท่านค่ะ
สำคัญที่สุดคือคนที่นี่ ใช่ไหม
การทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้
ป้าสุสานกล่าวค่ะ
พวกเราก็ขอกราบขอบพระคุณท่านทูตและขอบคุณที่
ขอบพระคุณค่ะท่านคะ
ที่ให้ความสำคัญในสถานที่แห่งนี้ แล้วพวกเราก็จะพยายามทำนุบำรุงรักษาให้เปรียบเสมือนกับท่านทูตท่านได้ปฏิบัติทิ้งไว้ให้พวกเรา เราก็จะสืบสานต่อ ไปในอนาคตชั่วลูกชั่วหลาน เราก็จะสั่งสอนให้รุ่นเด็กๆให้ให้เห็นความสำคัญของที่ณที่ตรงนี้ ซึ่งอยู่ในขั้วโลกเหนืออย่างท่านทูตได้กล่าวไว้ มันไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย แม่ก็อยากจะให้ทุกคนได้ตระหนักได้สืบสานต่อไปบอกคนที่ใกล้ชิดบอกให้เขารู้ ต่อไปยิ่งยิ่งขึ้นแล้วสิ่งไหนที่มันเจริญงอกงามขึ้นมาแม่ก็จะส่ง รายงานให้ท่านทูตได้ทราบทุกระยะเพราะท่านเป็นผู้ริเริ่มเริ่มเริ่มทำนุบำรุงซ่อมแซมมา
อืม
ทั้งคุณอาร์ตที่อยู่และคุณพักที่จะอยู่ต่อไปอีกนาน
ใช่ใช่
แม่ก็จะขอ ให้มีร่างกายแข็งแรงได้ช่วยดูแลต่อไปอีกนานๆ
น่า
หน้าหนาวแม่ก็จะไปอยู่กับลูกที่นู่น
อ่าใช่ใช่ใช่แม่ต้องสุขภาพแข็งแรงนะคะอยู่เป็นร่มโพล่มไทรเอ๊ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะแม่จะอยู่
รักทุกคนนา
อวยพร
แม่
นๆเนาะ
ให้ป้าสุสานค่ะ
จะอยู่กับลูกไป
อ่านะนะ
นานๆค่ะ
นี่ที่มานอร์เวย์นี่เอ๊ะมีแม่เยอะเลย
สาธุค่ะ
อันนี้ที่มีความสำคัญก็คือว่าเป็นอนุสาวรีย์ที่เริ่มโดยคนนอร์เวย์ด้วย
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะคนไทย พี่ถึงบอกว่าเป็นประวัติศาสตร์ที่คนนอร์เวย์ก็ชื่นชม
คนนอร์เวย์เนี่ย อืม
คือคุณจอห์นนี่นะซึ่งตอนนี้อายุมากแล้วนะ
ใช่
คุณจอห์นนี่มาเล่าให้พี่เอฟฟังตั้งแต่ต้นเลยคือ ตรงนี้เปรียบเสมือนถ้าเรายืนตรงนี้รัชกาลที่ห้าเนี่ย ตอนท่านเสด็จเบรวิกเป็นที่สุดท้ายที่ท่านประพาสก่อนกลับ เพราะฉะนั้นก็เขาถึงพูดกันบอกว่า we say farewell to the king in Brevik. He say farewell to the king and Norway in Brevik แล้วท่านก็เสด็จไปเยอรมันต่อ ที่ตรงนี้ท่าน
ท่านเสด็จไปเยอรมันต่อ
ทอดพระเนตรเห็นตรงนี้เขาถึงเขาถึงตั้งตรงนี้
ตั้งให้หน้าพระพักตร์ท่านหันไปทางนี้
นะมันก็มีมันก็มีความมันมีความหมายอะนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเอ่อเวลาท้อนะ มีอะไรหรือเปล่ามีอะไรนะ ลองลองมายืนตรงนี้ดูนะคะ แล้วก็นึกถึง ความลำบากของท่านที่ท่านมาปี หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด เนี่ยแล้วทำอะไรให้พวกเรามั้ง
เห็นมาขอหวย
Say goodbye.
สารสุขภาพ
ไปแล้วค่ะท่านทูต
I love you I love you อ่าค่ะ
บอกลูกไม่ร้องเลยไม่ร้องเลย
ท่านทูตไปนะคะ
โชคดีค่ะ
ท่านมาลานะคะ มาลา
ฝากดูแลแม่ด้วยนะ
มาลาที่นี่นะคะ
ฝากดูแลแม่ด้วยนะพี่สวัสดี อนุโมทนา
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พามาไหว้เสด็จพ่อรัชกาลที่ห้า แล้วก็มารอรับท่านทูตนะคะ ก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามนะคะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ เอ่ออย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ ลัดดาจะพาชมอีกหลายๆที่นะคะ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ เดินทางปลอดภัยค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ